สวัสดีครับ <laughs> วันนี้ มารีวิว เครื่องตัดหญ้านะครับ สี่จังหวะ มือสองครับ เอ้ย ไม่ใช่มือสอง ไอของก๊อปครับ มัน อาการมันเร่ง เร่งไม่ขึ้นครับ เร่งไม่ขึ้น เร่งวูบ เร่งแล้ววูบ เร่งแล้ววูบนะครับ เร่งไม่ขึ้นเลย ผมก็เลยไปหาข้อมูลจาก YouTube นะครับ <laughs> ทำ ทำเองนะครับ ตั้งแต่ บางคลิปก็บอก มันมี มันมีกองน้ำมันเนาะ อยู่ในเนี้ย เนี่ย ตัวเนี้ย เห็นไหมครับ นี่ ให้ทำความ ให้ทำความสะอาดกองตรงนี้ ลองแล้วนะครับ เหมือนเดิม บางคนก็ บอกว่าให้ไปตั้ง หรือคาบูมาไปตั้งคาบูไปนู่นไปนี่นะครับ บางคนก็บอกเปลี่ยนหัวเทียนใหม่นะครับ สรุป เหมือนเดิมครับ สุดท้ายนะครับ นี่ครับตัวปัญหามันครับ คาบู ช่างบอกซื้อมาใหม่ๆก็เป็นนะครับ ช่างบอก จะรวนตัวเนี้ย เปลี่ยนคาบูใหม่เลยนะครับ นี่ครับของเก่า เปลี่ยนใหม่จบเลย สำหรับใครที่มีปัญหาเหมือนผมนะครับ ไม่ต้องตกใจ <laughs> ถ้าสตาร์ทแล้วเร่งไม่ขึ้น เบาดับ เปลี่ยนคาบูจบเลยครับ สี่ร้อยบาท ไม่ต้องไปรื้อทำอะไรมากครับ เปลี่ยนแค่คาบู เนี่ย ตัวเนี้ย เอามาซ่อมมันก็ซ่อมได้อยู่แต่ว่า มันมันมันไม่จบเหมือนเปลี่ยนใหม่นะ เปลี่ยนใหม่นี่จบเลย อ่ะเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดู นิ่มๆนะครับ สตาร์ทง่ายเหมือนเดิมครับเหมือนซื้อใหม่เลย ก็ ฝากไว้สำหรับท่านที่มีอาการแบบนี้นะครับ เร่งไม่ขึ้น ที่แรกเร่งยังไงก็เร่งไม่ขึ้นครับ สตาร์ทสตาร์ทติด เร่งไม่ขึ้นบูบ เสียงแปลกๆเหมือนน้ำมันมันไม่ เดินไม่สะดวก เปลี่ยนคาบู ตัวเดียวจบเลยนี่ ครับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ